GMM1 พาคุณสู่เวลาแห่งความเขย่าวขวัญ ทุกวัน 5 ทุ่มตรง กับแก๊งล่าผีตัวจริง นำทีมสยองกระตุกต่อมฮาโดย ป๋องกพลทองพลับ ใน The Shock Festival เทศกาลขนหัวลุก 5 วัน กลัวไม่ซ้ำ ทุกวันจันทร์ กลัวซะที่ไหน บุกทุกสถานที่ที่เป็นตำนาน ทุกวันอังคาร ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ สัมผัสทุกพิธีกรรมความเชื่อแบบใกล้ชิด ทุกวันพุธนินทาผี พบประสบการณ์จริง แบบไม่มีการปรุงแต่งจากผู้พบเจอวิญญาณ ทุกวันพฤหัสบดี mini series contest โอกาสครั้งสำคัญกับการดวลเรื่องสยองขวัญที่ถ่ายทอดโดยตัวคุณเอง ทุกวันศุกร์มาหมดสดสยอง รวมทุกเรื่องบนโลกผีและวิญญาณกับทุกอารมณ์ที่จะพาคุณสยองปนฮาแบบสดๆ ดูสนุกทุกเทศกาลกับ 5 วันแห่งความช็อก on TV สยองก่อนนอนทุกวันที่นี่ GMM1
ไม่มีอะไรคนก็สีซอ
เชิญสดับรับฟัง โอ้โห
มาจากไหนวะ
วัดไง
โหหน้าผมเห็นด้วย
วัดไง นี่ไง
ไม่ใช่อยู่วัดที่ไหนวัดอยู่งู้น
เฮ้ยเป็นหมู่บ้าน บ้านคน
เออ เปิดเรากลับบ้านปะ
ไม่เอา เปิดดู
การบินไทยอะ รักคุณต้นฟ้า มีอะไรที่ไหน จะมาเปิดทำไมโรคจิตปะเนี่ยฮะโรคจิตปะเนี่ย
เสร็จยัง
ตกใจ เปิดกระเป๋าไอ้บ้า
เสร็จยังเนี่ย
ยัง
หมดยัง ทำอะไรอีก
ไปดูข้างหลังบ้าน
ให้กูทำภารกิจกูไม่ทำนะ
ไม่มีไม่เจอขายเออเดี๋ยวไป
ให้ดูอย่างเดียวนะ คือวันนี้ที่ให้มาดูเพราะว่า มันมีการเปลี่ยนแปลง
ใช่
คือมี เขาเรียกว่าเป็นเกรียน
เกรียน
บางคน
เออ
แล้วทำเป็นเหมือนกับ
แบบเก๋า
รายการ
เออ
ทำบ้านเขาพัง
อืม
เจริญ ทำมา10 กว่าปียังไม่กล้าเลย ขานี่ยัง เฮ้ยศาลนี่ยังสมบูรณ์อยู่3 4คือบรรยากาศตอนแรกๆที่เดินเข้าไปในบ้านเนี่ยก็อยากจะบอกตรงๆอันนี้คือบอกตรงๆเลยว่าไม่รู้สึกถึงความน่าจะมีอะไรบางอย่างภายในบ้านคือวันนี้มากะชิวๆมาเดินเดินเสร็จแล้วกลับมาเดินให้พี่ป๋องเขาสบายใจแค่นั้นเองปรากฏว่าพอเข้าไปในห้องที่อยู่ชั้น2เนี่ยคือทั้งหมดเลยคือตั้งแต่ชั้นล่างมาจนถึงข้างบนเดินขึ้นบันไดมาไม่รู้สึกอะไรพูดตรงๆแต่พอเข้าไปในห้องนั้นเนี่ยเรารู้สึกอะไรบางอย่างคือพอก้าวข้ามผ่านประตูไปก็จะเห็นศาลอยู่ตรงซ้ายมือแล้วก็บนขื่อก็จะมีเหมือนกับพวงมาลัยพวงเดียวเป็นพวงมาลัยเขาเรียกเป็นพวงมาลัย7สี7ศอกยาวๆนะแขวนอยู่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตรงขื่อนี้เนี่ยเฮ้ยมันเคยมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
อะไร ใครแวะหมดวะ พวงมาลัยพวงเดียวด้วย โอ้โห อะไร
จะกินปะ
กินอะไรอย่ามาล้อเล่นเนี่ยเฮ้ยอยู่ในบ้านร้าง กลิ่นเหม็นอะไร
ไม่ใช่เหม็น
น้ำอบเหรอ จริงเหรอ เออว่ะไป
กูกลัวแมวตัวนี้ด้วย
เออเฮ้ย ไป
ไปไล่เขาทำไมแล้วเขาอยู่ เอานี้กลิ่นมาจากไหนวะ มีขวดน้ำอบปะวะส่องดิ มีปะ
ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะ
กลิ่นมาจากไหนวะ และสิ่งที่มันทำให้ชัดเจนมากที่สุดก็คือเรื่องของกลิ่นคือแรกๆคือไม่ได้ตั้งใจจะบอกไอ้เก่งอยู่แล้วว่าเฮ้ยเราได้กลิ่นมันเป็นกลิ่นที่มันไม่น่าจะมีเกิดขึ้นในบ้านหลังนี้มันเป็นกลิ่นน้ำอบ คือขวดน้ำอบอะเวลาเทออกมาเรารู้กลิ่นอยู่แล้วไงอยู่ดีมันก็ลอยมาเตะจมูกพอเตะจมูกเสร็จแล้วก็บอกเฮ้ยด้วยความที่เป็นคนปากไวก็เลยไอ้เก่งได้กลิ่นปะวะไอ้เก่งก็สักพักหนึ่งมันก็ได้กลิ่นเหมือนกันแล้วก็เชื่อว่าทีมงานที่มาวันนี้ก็น่าจะได้กลิ่นเหมือนกัน
บ้านร้างที่ไหนมันจะมีน้ำอบอยู่ในบ้านมันเป็นไปไม่ได้หรอก กลิ่นแบบตอนแรกอะไม่ได้กลิ่นนะ พอแจ็คมันทักขึ้นมาน่ะตอนแรกเฮ้ย เออว่ะ ได้กลิ่นจริงๆนะกลิ่นแบบกลิ่นแรงมากอะฉุนแบบฉุนไปขึ้นจมูกเลยอะ แล้วที่สำคัญก็คือไอ้ตามห้องต่างๆที่เราเดินเข้าไปนะ ตอนครั้งแรกๆเมื่อก่อนตอนที่มา มันไม่มีพวงมาลัยแขวนอยู่กลางคืนเว้ยพอมาช่วงนี้แล้วแบบ เออมันมีพวงมาลัยอยู่อะ อะไรวะ ว้าว เออว่ะมันไม่เหม็นว่ะ
ได้ปะได้ปะได้ปะ
เออ
ข้างนอกไม่มีนะ
เออเว้ยมันแรงอยู่ตรงนี้ตรงเดียวเลยเนี่ย
มันมีแค่ตรงนู้นมีไหม
ไม่มีไม่กลิ่นอยู่ตรงนี้ที่เดียวเลยเนี่ย
กูไม่ได้จมูกเพี้ยนไปเองนะ
ไม่เพี้ยน ใครไปแอบทำขวดแตกก่อนเราเข้ามาเปล่า
ไม่มีหรอกไม่มีหรอกไม่มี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  เชื่อกูไม่มี
เฮ้ย ไปครับ
อะไร เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรทำไม
คัด แป๊บนึงคัดแป๊บ
อะไรอ่ะ
เป็นไรป่ะมึงดูดิ
ไหนอ่ะ คนอ้าวเอกมันเป็นไรอ่ะ
เอก
เฮ้ย
เฮ้ยเอกมาล้อเล่นเฮ้ย
เฮ้ยเอกเป็นไร
เอก
เฮ้ยเดี๋ยวมันเป็นไรเนี่ย อะไรมันเป็นไรเนี่ย
ไม่รู้อะไรอะมันคืออะไรวะ
มันเป็นไร มึงเห็นอะไรมึงเห็นอะไร
อะไรอะมึงเห็นอะไร
อะไรนะ เงาอะไร
ใครอยู่ข้างนอกวะ
ใครอยู่นอกอ่ะ
เงาอะไร ก็มาแค่นี้ไม่ใช่เหรอวะ
เออ
1 2 3 4 5 6 7เขาให้นับ
จะนับทำไมอ่ะเดี๋ยวเกิน นับนะ 1 2 3 4 5 6 7นับดีนับดีๆก่อน
7 คน เดี๋ยวเอาจริงๆไม่ได้แกล้ง ไม่ได้แกล้ง
มึงเห็นอะไร
เอาแบบ ซีเรียสซีเรียสเห็นอะไรตรงไหน
เห็นไหมมึงเห็นอะไร
ตรงไหน
เงาแกว่งแกว่งแกว่งยังไงวะ
เงา
แกว่งขาหรือไง โอ้โหชิบหายเรามาดักอะไรตรงนี้ล่ะเนี่ยเฮ้ย
ตรงประตูเหรอ
ยังไงพี่ถ่ายต่อหรือไง
ตรงประตูเหรอ
เฮ้ย ไปดูป่ะ
ไอ้ที่มันบันไดข้างนอกมันเป็นทางมันไม่
มันจะมีใครเดินอยู่นะเล่า
มี
มันไม่มีทางเดินไหมนะ
อะไรกั้นนะเว้ย จริงเหรอ จังหวะตอนที่พี่ได้กลิ่นป่ะ
ไฟไง
อ๋อใช่น้องถือไฟ
ก็เลยส่อง
แล้วก็ส่องไม่เห็นมั้งวะ เอาไงอ่ะ เอาบอกพี่ป๋องกลับไหม ขอแม่ขอขมาไหม
ยังไม่ครบเลยอ่ะ
เหลืออะไรวะ
ฝั่งนู้นอ่ะ ฝั่งนู้นในตรงข้างหลังเนี่ยเขาบอก
เนี่ยทำไมกูเที่ยวกูดีดีอยู่แล้ว
แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วเนี่ย ไปอ่ะ
นี่แม่งกี่โมงกี่ยามวะเนี่ย
เอาลงไปสูดอากาศข้างล่างก่อนนะ
เฮ้ยเอาเขาลงไปข้างล่างก่อน
พาน้องมันออกไปก่อน พาน้องมันออกไปก่อนดีกว่า ตอนแรกอะที่แจ็คมันสังเกตแหละผมก็ว่ามันสังเกตอะไรวะบอกน้องอะแบบหน้ามันซีดมากเลยบอกมันเห็นได้ไงว่าไฟมันส่องเข้าตาเนี่ย น้องมันอำหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเฮ้ยเอ๋ไม่กลัวนะ พอไปถามมันจริงๆอะมันบอกมันเห็นจริงว่ะ ตอนแรกพยายามคิดว่ามันอำอะเนี่ยมันอำเปล่าจะอำทำไมวะ เค้นมันสุดท้ายมันบอกว่ามันเห็นจริงๆอะ ดูแล้วก็สงสัยดูแล้วก็แปลกนะเงาคนมันยืนอยู่ตรงนั้นน่ะแล้วตรงนั้นถ้ามองจากห้องมามันจะเป็น เหมือนมาสุดทางเดินแล้วก็เป็นหลุมบันไดลงไปแล้วก็สุดไปตรงเหมือน ปลายบันไดแล้วเห็นคนยืนตรงปลายบันไดอย่างเงี้ย มันไม่มีทีมงานตามขึ้นมาอีกแล้วมันจะมีแค่พวกเราไปเฮ้ยทีมงานมารับหน่อยดิ
ลงก่อนไม่ต้องทีมงานมารับ
ทำไมอ่ะไอ้ทีมงานมารับ
ผมเป็นห่วงน้องเอางี้เดี๋ยวยังเดินต่อป่ะวะ
เดินดิ
ทีมงานเดินต่อป่ะ
นี่คือเมื่อกี้ข้างบนข้างล่างไม่เดินเลย
เดินต่อใช่ไหม
เดี๋ยวพาไปพักข้างนอก
เดี๋ยวพี่พาไป
เก่งมึงไป
ทำไมอ่ะ
ข้างล่างเขา
กูเป็นห่วงน้อง
ของผู้ชายน้อง
ก็นั่นแหละ
มันใครคนนึงมารับเองหน่อยดิ
เดี๋ยวกูไปรับกูไปส่งให้ไง
ไม่ต้องอยู่นี่เอาเอกออกไปคนเดียววะเฮ้ยเดี๋ยวมีอะไรคุยข้างนอกนะ ไปถามมันเองไม่อยากพูดหรอกกลัว
ไม่แต่กูเป็นห่วงจริงๆนะกูไปส่งได้
เป็นห่วงกู กลัว
กูก็อยากจะกลับตั้งนานแล้วเนี่ยแล้วมันเป็นอาการไม่ดีแล้วมึงจะเอาต่ออีกเหรอวะเนี่ย
เอาเพื่อนนะเดี๋ยวจะเสร็จนี่เป็นเรื่อง ไป
คือเอกเนี่ยก็เป็นคนไม่กลัวผี แล้วก็เป็นคนที่แบบเฮ้ยไปไหนไปกันลุยเดินเดินได้สบายแต่วันนี้เหตุการณ์ที่เอกเห็นแล้วบอกว่าเหมือนกับมีเงาคนอยู่ข้างหลัง ผมกับไอ้เก่งสองคนตรงประตูนะแล้วก็ดูจากสีหน้าแล้วก็แววตาเนี่ย ผมว่ามันเห็นจริง มันเห็นจริงแล้วมันทำให้แบบเฮ้ยเราก็หวิวเราก็เฮ้ยเอกมันไม่เคยมีอาการแบบนี้มาก่อน แล้วมันมีอาการแบบนี้แล้วมันเห็นแบบนี้ หรือว่าในบ้านนี้มันมี ผีหรืออะไรไม่รู้อยู่จริงๆหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันรวมไปถึงบรรยากาศทั้งหมด
แต่มาวันนี้ผมรู้สึกแปลกๆจริง จนเราไปถึงห้องนู้นนะ ตอนแรกผมก็นึกว่าทีมงานนะ แต่สุดท้ายแล้วผมมันนั่งนับดีๆยืนนับ ไม่ใช่นะแต่พอผมมองดีๆเนี่ย เหมือนมีเงาคนเนี่ยอยู่ตรงนั้นเนี่ย ผมเห็นเป็นเงาขาแกว่งอยู่ แล้วตรง มุมห้องด้านขวาเนี่ยฮะ ผมก็ยังเห็นเงาคนยืนอยู่ ยืนหายหายยืนหายหายครับ ผมเลย ว่าที่นี่ น่ากลัว
มึงเดินมาทำไมในวันนี้มีอะไร
เขาบอกเขาอยากดูต้นไทร
เขาอยากดูต้นไทรแม่เขามาดูวะ
เขาบอกถ่ายรูปมาให้ดูด้วย
แล้วใครดึงแขนกูเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรของมึง
อะไรหล่นลงมา ได้ยินไหมล่ะ
มึงเหยียบมึงเหยียบมึงเหยียบ
มันหล่นจากข้างบน
มึงเหยียบ
อยากเจอ